สวัสดีสวัสดีสวีดัส สวีดัสสวัสดีค่ะพี่น้อง เพื่อนๆทั้งหลาย ยายฉันไปซื้อของมา เบิ่งมื้อนี้ได้หยังมาแน่ ซื้อไปทั้งเบิด อู้ยใส่ละ ใบเซ็ต ย่าว่าแม่นหางวาวโดดซื้อไปทั้งเบิดเก้าร้อยสาม เก้าร้อยสามคนนะคะ มาเบิ่งเก้าร้อยสามคนนี่สิได้อีหยังแน่จ้ะ เนาะ ได้ผักรวม ผักรวมก็จะเป็นพวกผักกาดรวมผักกาดรวม แล้วก็จะเป็นผักกาดแก้ว อันนี้ผักกาดแก้ว โอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ ผักกาดแก้ว ราคาหลังจากอันใดดู มันหลายมันยาว แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมปัง แผ่นไว้กินกับ เป็นอาหารเช้าจ้ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันเป็นขนมปังกรอบ กินกับเป็นอาหารเช้า เป็นอาหารเช้า แล้วก็ได้แตงกวามาสองลูก ได้หมักแตงมาสองหน่วยจ้ะ แล้วก็ มื้อนี้ได้ ครับ แครบตู้มันจะเหมือนคือจังกุ้ง แต่ตัวลำตัวเขาสีสันบ้านเฮาเอิ่นกังบ่เฮ้ยจังไดถ้าเบิ่งเนาะเดี๋ยวตัวนี้เราไปเบิ่งที่หลัง แล้วก็จะได้ปลาเนื้อขาว ปลาเนื้อขาว อันนี้พวกแช่แข็ง แล้วเราก็จะได้ปลา แซลมอนนะแซลมอน อันนี้หกร้อยกรัม แซลมอนหกร้อยแซลมอนหกร้อยกรัมนี่จะอยู่ในราคา ร้อยยี่สิบห้าคนนี่ แพงบ่พี่น้องแพงอยู่เด้ แล้วก็จะได้ อันนี้จะเป็นผัก พาสลีย์พาสลีย์เพราะว่าหาผักหอมป้อมผักหอมบ้านเฮากินยากก็เลยเอาผักตรงนี้มาไว้มาใส่แทนจ้ะ โอเคคือกันจ้ะ แล้วเราก็ได้ช็อกโกแลตไว้ อันนี้เอามักกินเล่นปกติเขาก็มาใส่ในขนมแหละแต่ยายแซมมักเอามามักมากินเล่นแซ่บเพื่อน ก็จะได้ แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลนี้ เอ่อ อันนี้ห้าสิบเก้าคนห้าสิบเก้าคนเจ็ดลูก นะคะ หมดไปถุงหนึ่งแล้วจ้า ถุงหนึ่งหมดไปแล้ว ทีนี้มาดูถุงที่สองมีอะไรมั่ง ถ้าสิได้เบิ่งราคานี่ไง ผักเอาไว้ส่วนทางผัก แล้วค่อยเก็บเข้าตู้เย็น อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนช็อกโกแลตนี่ เอ้ย ช็อกโกแลตนี่ก็เอาไว้กับเย็นๆมันจังสิแซ่บ แล้วก็จะได้น้ำเป็นน้ำส้ม น้ำส้มผสมกับน้ำ เออมะม่วง นี่จ้ะ น้ำส้มผสมน้ำมะม่วง รสนี่แซ่บจ้ะ รสนี่แซ่บ ส้มผสมมะม่วงแซ่บ แล้วก็ได้ นมจืด เป็นนม ฟรีแลคโตส ยายแซมกินนมปกติบ่ได้ต้องกินนมประเภทแบบจังซี่ที่บ่มีแลคโตสจ้ะ แล้วก็ได้ไก่มาตัวหนึ่ง ไก่ตัวหนึ่ง ไก่ตัวนี้ ไก่ตัวหนึ่งจ้า อันนี้ไก่จะอยู่ในราคา อันไหนล่ะ อยู่ใส่ละไก่ข่อยคือหาบ่พออ๋อ ถูกจ้ะพี่น้องอันนี้ ห้าสิบเอ็ดคน ห้าสิบเอ็ดคนจ้ะ แล้วก็ได้ แครอท แครอทหนึ่งกิโล แครอทหนึ่งกิโล อันนี้ยี่สิบแปดคน ได้ เนย มาไว้ทำกับข้าวจ้ะ ทำขนมก็ได้อันนี้ แล้วก็จะเป็น มะเขือเทศหวาน อันมะเขือเทศหวานนะคะ เออ หาบ่พอดีบ่ได้ ค่ะแซ่บอันนี้แซ่บเอาไปทำใส่ตำบักหุ่งตำบักแตงของมักยายแซ่บอันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ ผักเอาไว้ส่วนผักเนาะ อุ๊บ เออแล้วก็ จะเป็น มันฝรั่งจ้า หมดสองถุงจ้าทั้งหมดก็ เก้าร้อยสามคน กับบ่ถือแล้วกับบ่แพงพ่อซื้อได้จ้ะอันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ หรือบางที่กะครึ่งอาทิตย์เพราะว่า เจ๊แซมบ่ได้กินผู้เดียว <laughs> จ้ะ ก็มีประมาณซ้ำนี้แหละค่ะที่ซื้อมื้อนี้ วันนี้อารมณ์ดีได้จ่ายเงินนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณผู้กดติดตามขอบคุณผู้เข้ามาเบิงขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนรักษาสุขภาพกันเด้อจ้ะทุกคนจ้าสวัสดีจ้า